ครับท่านผู้ชม ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงบ่ายของวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นะครับ ช่วงบ่ายแต้มที่ 2 นะครับ เจ้ายอดศึกครับเก็บมาได้อีกหนึ่งแต้มครับช่วงบ่ายครับ สองกุกเสียงเล็กนะครับ คู่เหนียวเหนียว คู่เหนียวเหนียวครับ มาดุดุคู่เหนียวเหนียวครับ สองกุกครับเสียงเล็กครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้ายอดศึก แต้มที่ 2 ของวันนี้นะครับ แต้มที่ 2 ครับ นกกระถิ่นดุกับสองกุกนะครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยข้างบนนะครับ เมื่อกี้ใส่ก่อนตรงนี้ครับ พลาดครับ วันนี้พลาดย้ายมาก่อนนี้นะครับ เดี๋ยวเอาลงมาก่อนนะครับ เรียบร้อยครับ แต้มที่ 2 ของเจ้ายอดศึกครับ สองกุกครับสองกุก มาดุดุจริง ๆ ครับ เสียงเล็กนะครับ เสียงเล็กนะครับ นกตัวนี้นกเจ้าถิ่นนะครับ มาดูครับก้อนแรก เหยียบพลาดนะครับ ย้ายมาก้อนที่ 2 ครับ เรียบร้อยนะครับ เจ้ายอดศึกวันนี้ทำได้ 2 แต้มนะครับ เดี๋ยวออกมาก่อนนะครับ ครับเจ้ายอดศึกครับอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ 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 วันนี้ไม่เอานะครับ